ขอยกมือสากวามือไหว้เจ้าปี้นายน้องที่เคารพทุกท่านครับ สารธรรมคำเมืองครับ มาปะกับเจ้าปี้นายน้องของเฮาแล้วนะครับ ครับมาสูตรโยโกห้องไปตัวกันครับ แล้วก็มาปั๊มเปงภาวนาไปตัวกันตัวนะครับเนาะ สูตรโยโกห้องกันไปตัวปั๊มเปงภาวนากันไปตัว ใน ยามอย่างอี้นะครับเนาะ ก็เฮาจะได้สูตรกันไปนะครับแล้วก็ปั้มเป่งภาวนากันไปนะครับ วันนี้จะเอาบทปั้มเป่งภาวนาที่เป็นบทที่ชื่อว่าอานาปานสติกรรมฐานนะครับ การกำหนดลมหายใจเข้าออก นะครับ ก็จะเอาบทเนี้ยนะครับเนาะมาปั้มเป่งกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันไป ก่อนที่เราจะได้ปั้มเป่งอานาปานสติกรรมฐานนั้น ก็จะได้ ถวายข้าวตอกดอกไม้ที่ได้วางไว้ด้านหน้าสารูปปิมปา จากนั้นเราก็จะได้สูตรกรรมฐานกันก่อนนะครับเนาะแล้วก็ได้ปั้มเป่งกรรมฐานกันตอนเมื่อลูนครับ ครับตอนนี้จะได้ถวายข้าวตอกดอกไม้ที่ได้วางไว้ด้านหน้าสารูปปิมปาก่อนเน้อ สารตุนสารตุงองค์การสร้างการแต่พระแก้วเจ้าตั้งหาจำพวกมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นประธาน บัดนี้มีตนตัวผู้กาตั้งหลายผู้เกิดยังปุพปากเจตนาโดยยิ่งจริงจักมักใครปั๊มเป่งวัดอันภาวนาสูตรโยโกห้องก็จึงได้สรณงคงควาย ตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังบุพาลาจาเข้าตอกดอกไม้ใส่ไว้เหนือคันปั่นเป็นห้าโกถากเพื่อปูจาสุมากรวะยังพระแก้วเจ้าตั้งหาจำปวก ขอพระแก้วเจ้าตั้งหาจำพวกจุงอินดูคุณนาเป็นปฏิกหะกะฮับเอายังปูจาสุมาตานแห่งผู้กาตั้งหลายแต่ดีลี ปุญญลายศีลอย่างนี้ขอจุงเป็นปรโมปกตุอุปนิสัยไว้กำจูตนตัวผู้กาตั้งหลายไปทลาบถึงนิพพาน กรรมกำผาธนาผู้กาตั้งหลายมีด้วยพระการสันใดขอจุงอุทิศสมฤทธิจุงยังจุประการแต่ดีลี ตั้งแรกแต่นี้ไปปลายนาขอฮือตนตัวมูลสตาผู้กาตั้งหลายได้ปูนเนี่ยยังภัยเนี่ยกังวลอนตรายตั้งหลาย ได้อยู่ดีกินดีมีตีขาอายุมันยืนยาวได้ตั้งตนตัวอยู่กำจูปูจาศาสนาพระพุทธเจ้าไปเตียงจิลการยาวนานแต่ จุงจังมีดินลีนเตอ อิมินาปุปบุภาลาจาปุจากลวตานังนิปานังปะละมังสุขัง นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะ นะโมอันว่าอันไว้เมแห่งข้าอัตุจุงมี พุทธายะแก่พระพุทธเจ้าเตอ นะโมอันว่าอันไว้เมแห่งข้าอัตุจุงมี ธรรมาญะแก่พระสัทธรรมเจ้าเตอ นะโมอันว่าอันไว้เมแห่งข้าอัตุจุงมี สังฆาญะแก่พระสังฆเจ้าเตอ อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ พุทโธอันว่าพระพุทธเจ้า อัปปมาโน หากิเลสธรรมบ่ได้ มีคุณหาประมาณที่สุดบ่ได้แต่แล ธัมโมอันว่าพระสัทธรรมเจ้า อัปปมาโน หากิเลสธรรมบ่ได้ มีคุณหาประมาณที่สุดบ่ได้แต่แล สังโฆอันว่าพระอริยสังฆเจ้า อัปปมาโน หากิเลสธรรมบ่ได้ มีคุณหาประมาณที่สุดบ่ได้แต่แล ปัญจมาเลจิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสสิธัมมจักกังปวัตตนิ เอเตนะสัจจวะเจนะอาสเปมาลาปลายันตุ นาโถอันว่าพระพุทธเจ้าจิโนได้ผจญแพ้แล้ว ปัญจมาเล ยังหมู่มารตั้งห้าภาการ ปัตโตก็ได้เถิงสัมโพธิงเซิงปัญญาสัพปัญโย อุตตมังอันผเสริฐประกาศเสสิก็สำแดง จตุสัจจังยังสัจจะตังสี่ปวัตตานิก็เทศนา ธรรมจักกังยังธรรมจักแลสเปมาลานว่ามารตั้งห้าประการปลายันตุจุงไปหนีไป เอเตนะสัจจวะเจนะด้วยอันกล่าวกรรมสัจจะอันนี้เต ยะถาธรรมเพนิปันไตยาอาวาชังตามังนโรหิทา ปันไตเนวังสกังจิตตังสติญารัมมเนทัลลัง นโรอันว่าผู้ใจ ตาโลเกในโลกอันนี้ ตามังอันจักสอนวัดฉังยังลูกงัวเพื่อจักฮือหูเนื่องครองดี นี่ปันไทยญาเปิงผูกไว้ทำเพตีเสาทัลลาหังฮือมันญาถาด้วยพระการสันใด สัปปุริโสนาโรอันว่าคนสัปปุริสะ สุขกามโมอันผาธนามักคือได้สุขสามประการมีนิพพานเจ้าเป็นที่แล้วดังอัน ปันไทยยาเปิงผูกไว้สกังจิตตังยังจิตใจแห่งตน อารัมมเนในอารัมมณะตั้งหลายมีรูปารัมมณะเป็นเก้า ทัลละหังฮือมันอย่าฮือจราเดินไป สติญาด้วยสติเอวัมภาตถาก็ฮือพร่ำเป็นดังปุกกละผู้สอนยังงัว และผูกไว้กับเสาฮือมันนั้นเตอ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ กัมมัฏฐานังเมนาถัง กัมมัฏฐานาตาญากาจาริโยเมนาโถ พุทโธอันว่าพระพุทธเจ้านาโถก็เป็นที่เปิ้งเม แห่งข้าแล ธัมโมอันว่าพระสัทธรรมเจ้านาโถก็เป็นที่เปิ้งเม แห่งข้าแล สังโฆอันว่าพระสังฆเจ้านาโถก็เป็นที่เปิ้งเม แห่งข้าแล กัมมัฏฐานังอันว่ากัมมัฏฐานสองจำพวกคือสมถกัมมัฏฐาน40ตัด และวิปัสสนาเจ้า นาโถก็เป็นที่เปิ้งเมงข้าแล กัมมัฏฐานาตาญากาจาลิโยอันว่าครูบาอาจารย์ผู้ฮือกัมมัฏฐาน และสอนกัมมัฏฐานก็ดี นาโถก็เป็นที่เปิ้งเม แห่งข้าแล อาหัมพันเตมะมะอัตตาภาวังสาชีวิตังตุมหากังปริจจาจามินิยาเตมิ พันเตข้าแก่พระแก้วเจ้าหาโกธากอาหังอันว่าข้า ปริจจาชามิก็สละเฮือ นิยาเตมิก็เวียนน้อมฮือบัดนี้มะมะอัตตภาวัง ยังอัตตภาวะเนื้อตัวข้า สาชีวิตังกับตั้งชีวิตจิตใจแห่งข้า ตุมหากังแก่พระแก้วเจ้าหาโกธากบัดนี้แล อาหัมพันเตอานาปานสติกัมมัฏฐานังยาจามิ อานาปานสติกัมมัฏฐานังเททะเมพันเต พันเตข้าแก่พระแก้วเจ้าหาโกธากอาหังอันว่าข้า ญาจามิก็ขอเอา อานาปานสติกัมมัฏฐานังยังอานาปานสติกัมมัฏฐานเจ้าแล พันเตข้าแก่พระแก้วเจ้าหาโกธากตุมเหอันว่าเจ้าข้าตั้งหลาย เททะจุงอนุญาตวางฮือ อานาปานสติกัมมัฏฐานยังอานาปานสติกัมมัฏฐาน เม แก่ข้าแด่เตอ อาหัมพันเตอุกกาหาปฏิภากานิมิตังญาจามิ อุกกาหาปฏิภากานิมิตังเทตะเมพันเต พันเตข้าแก่พระแก้วเจ้าหาโกธากอาหังอันว่าข้า ญาจามิก็ขอเอา อุกกาหาปฏิภากานิมิตัง ยังอุกกาหานิมิตและปฏิภากานิมิต ภันเตข้าแก่พระแก้วเจ้าอาโกธากตุมเหอันว่าเจ้าข้าตั้งหลาย เทธะจุงอนุญาตวางฮือ โอกาหาปฏิปากานิมิตตังเสิงโอกาหานิมิต และปฏิปากานิมิต เม แก่ข้าแด่ เตอ ครับลำดับจากนี้ไปเราจะได้ปั๊มเป่งอานาปานสติกัมมัฏฐานครับ แปลงใจให้นิ่มให้มันให้เตี้ยง กำหนดอยู่ที่ลมหายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็แล้วแต่ครับว่าเราจะนับจะได้ หายใจเข้าเป็นหนึ่ง หายใจออกเป็นสอง หายใจเข้าเป็นหนึ่งหายใจออกเป็นสอง หายใจเข้าเป็นสามหายใจออกเป็นสี่ หายใจเข้าเป็นห้า หายใจออกเป็นหก หายใจเข้าเป็นเจ็ด หายใจออกเป็นแปด หายใจเข้าเป็นเก้า หายใจออกเป็นสิบ กึดเอาไว้ในใจครับ หายใจเข้าก็เป็นหนึ่ง หายใจออกเป็นสอง หายใจเข้าเป็นสาม หายใจออกเป็นสี่ ปั้มเป่งไปจนถึง10แวดไปแวดมา เชิญปั้มเป่งภาวนากันได้นะครับ สาธุสาธุผู้ข้าตั้งหลายปั๊มเป่งอานาปานสติกัมมัฏฐานเต้านี้แล้ว ขอยกยอไว้เหนือหัวก่อนแล้ว ลำดับจากนี้ไปเราจะได้อธิษฐานส่วนบุญ ที่เราได้ปั้มเป่งมา บ่ว่าจะเป็นบุญศีลบุญทานบุญภาวนา ขอบุญตั้งหลายเหล่านี้ทรงยู้ให้ตนตัวหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายได้ถึงความสุข ขอบุญตั้งหลายเหล่านี้ทรงยู้ให้ตนตัวหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายได้เข้าถึงพระนิพพาน จากนั้นเราจะได้อุทิศผลบุญผลกุศลที่เราได้ปั้มเป่งมานี่ไปให้กับเทวบุตรเทวดาเตปาอาหักเจ้ากรรมนายเวรเจ้าตี่เจ้าตาง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติโกโหติกาสัมปันทวงศาพี่น้องเป็นลำดับทัดกันไปนะครับ อิมังตานากัมมังนิปานาปัญจโยโหตุโนนิจจัง อิมังศีลกัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจจัง อิมังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจจัง ยังกินจิกุศลังกัตตปังกัมมังสัพเพหิอัมเหหิกตังปุญญังโนอนุโมตันตุ สุนันตุโพนโตเยเตวาอัสมิงฐาเนอติกตาติกายุกาเสตาหนตุ สัพพสตานังสุขีอัตตานังปริหารันตุ มาตาปิตาสุขิตาหุนตุตุขาปมุญจันตุ สัพเพญาตกาสุขิตาหุนตุตุขาปมุญจันตุ สัพเพอญาตกาสุขิตาหุนตุตุขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุตุขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาหุนตุตุขาปมุญจันตุ สัพเพเตวาสุขิตาหุนตุตุขาปมุญจันตุ สัพเพอาจริโยปัจจญาสุขิตาหุนตุตุขาปมุญจันตุ สัพพสัมปตินังสมิจันตุโว ครับวันนี้เราได้ปั้มเป่งอานาปานสติกรรมฐานครับกรรมฐานที่ว่าด้วยเรื่องของการกำหนดลมหายใจเข้าออกนะครับ ตามธรรมดาในเวลาที่เราปั้มเป่งภาวนา เราก็จะเป็นพุทหายใจเข้าโธหายใจออก พุทหายใจเข้าโธหายใจออก ก็ แบบนี้ก็ได้สองอย่างครับได้สองอย่างก็คือว่า ได้ตึงพุทธานุสติ แล้วก็ได้ตึงอานาปานสติ คือลมหายใจที่มันเข้านะครับหายใจเข้าลึกๆนะครับ พอหายใจเข้าไปก็เป็นพุทหายใจออกก็เป็นโธ พุทโธ อันนี้เป็นพุทธานุสติแล้วก็อานาปานสติถ้าเราจะลำดับต่อไปแถม ธัม โม สังโฆ ก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐานแล้วก็สังฆานุสติกรรมฐานแล้วก็เอาไปบวกกันกับอานาปานสตินะครับ ก็ปั้มเป่งอย่างเงี้ยไปถึงวันถึงวันนะครับเนาะ มันก็จะยะให้ใจของเราได้นิ่มได้มันได้เตี้ยงครับบุญกุศลก็จะเกิดขึ้นกับตนตัวของหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายนะครับเนาะ ก็ในเวลาที่สูตรเนี่ยนะครับก็จะได้ยิน กรรมที่แปลออกมานะครับเนาะ ก็จะมาว่าถึงว่าพันเตกาแก่พระแก้วเจ้าห้าโกธากเนี่ยนะครับ คือในเวลาที่ขึ้นขันเนี่ยนะครับก็จะได้บอกว่า สุมาแก้วห้าโกธากก็เนอร์นะครับแก้วห้าโกธากขันห้าโกธาก ห้าโกธากพระแก้วเจ้าห้าโกธาก พระแก้วเจ้าห้าโกธากก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระกรรมฐานครูบาอาจารย์ผู้ให้กรรมฐานนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาที่เราสวดเราก็จะสวดนะครับว่า อัน พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถกัมมัฏฐานังเมนาถังกัมมัฏฐานะตายกาจริโยเมนาโถ นะครับ อันนี้ก็คือพระแก้วเจ้าห้าโกธากครับเพราะฉะนั้นบ้านเฮาในเวลาที่ เฮาจะ กรรมฐานเนี่ยนะครับเนาะเฮาจะปั้มเป่งภาวนาเนี่ยเฮาก็จะขึ้นขันห้าโกธากนะครับ ก็จะว่ากันไปเยอะนะครับเนาะครับก็ปั้มเป่งกันไปครับนะครับแปลงกันไปเตือละน้อยสองน้อยครับก็จะยะเฮือจิตใจของเฮาได้นิ่มได้มันได้เตี้ยงบุญกุศลก็จะเกิดขึ้นกับตนตัวหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายครับ ครับล่ำลาเจ้าปี้นายน้องของเฮาไปด้วยเวลาเพียงแต่อี้ก่อนนะครับ โชคดีมีใจเป็นของเจ้าปี้นายน้องเฮาจู่ผู้นายคนครับ สวัสดีครับ